SculpSure นะครับสามารถสลายไขมันนะครับภายใน 25 นาทีนะครับถึง 24% ด้วยกันเลยครับ ข้อดีของการสลายไขมันด้วยโปรแกรม Sculpsure นะครับ เนื่องจาก Sculpsure เป็นเลเซอร์ตัวเดียวในโลกนะครับที่ใช้ในการฆ่าเซลล์ไขมันที่ผ่าน FDA ของอเมริกาและก็เมืองไทยนะครับ ตัว Sculpsure เป็นเลเซอร์ไดโอดที่สามารถที่ฆ่าเซลล์ไขมันได้ลงลึกถึงเซลล์ไขมันชั้นในสุดนะครับ สามารถทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยตายสลายหายไปเนี่ยภายใน 25 นาทีได้เลยนะครับ หลังทำเนี่ยคนไข้จะรู้สึกเลยว่า fat แถวนั้นเนี่ยค่อยๆหายไปนะครับ ซึ่งการหายไปนี้เป็นการหายไปอย่างถาวรนะครับ ไม่ทำให้ไขมันเนี่ยกลับขึ้นมาอีกนะครับ รวมถึงทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยมีความกระชับตึงเรียบเนียนขึ้นด้วยครับ